สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
อ่ะนานิ
ครับผม
มามามาร่วมงานกับ จี คิว Man เป็นไงบ้างปีนี้
ก็เป็นเกียรติครับ เป็นเกียรติมาก เพราะว่าเพิ่ง เอาจริงๆผมน่าจะก็เคยร่วมงานกับ จี คิว ทางแบบอ่านิตยสารแฟชั่นอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่ได้มางานเอ่อเมน เมน
เกียรติให้กับงาน
ใช่ครับ เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานครับ ใช่
<laughs> ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอมันมีก่อนได้เดินพรมผ่านแฟนคลับมาเมื่อกี้
โอ้โห ก็วันนี้แฟนคลับมาหาทุกคนเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ทุกทุกคนมาหากันเยอะ ทั้ง
เออ
ไม่ใช่มาหาแค่ผมนะ มาหากันทุกคนเลย เยอะมาก เยอะมากครับ
รู้สึกไหมว่าแฟนคลับเราเยอะขึ้น เรารู้ได้ไหม
ก็ก็รู้สึกครับ ก็รู้สึกแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยกล้ามั่นใจว่าเป็นแฟนคลับของเรา เพราะว่าว่าเราก็เหมือนเพิ่งมาใหม่แล้วแบบเขาก็แบบมีแฟนคลับกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจว่าว่าเขาแบบเป็นแฟนคลับเราจริงๆอะไรเงี้ยเออ
แต่เราก็เราก็พอรับรู้ได้ว่าตอนนี้กระแสเรากำลังมาแรงจริง
ใช่ใช่ครับก็ก็ดีใจดีใจแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมกับอ่าสกายครับก็นันนี้ก็รู้สึกรู้สึกแบบดีใจอ่ะแบบทำตัวไม่ถูกเออแบบทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าต้องต้องเริ่มตรงไหนยังไงหรือว่าต้อง
ๆ เออ ใช่ฮะแล้วทำตัวยังไง
ต้องดูอะไรหรือต้องทำตัว <chuckles> เออแต่ก็จะพยายามเป็นตัวเองเหมือนเดิม
<laughs> เออรู้สึกยากขึ้นไหมในการใช้ชีวิตพอกระแสมาขนาดนี้สำหรับนานี่เอง
มัน ก็ไม่ยากครับพี่ผมก็ตื่นมาปกติครับมันก็ไม่รู้ว่าก็ทำเหมือนเดิมทุกวันครับใช่
เออ วันนี้เวลาออกไปไหนมาไหนคนสังทักเรามากขึ้นไหมสังเกตแบบเอ้ย
เออไม่ไม่รู้ว่าคนจำได้หรือเปล่าใช่แต่นี้ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักเพิ่มไหมยังยังไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับช่วงนี้ทำงานใช่เดี๋ยวอยากลองเดิน
อืม อ่า
test ดูเหมือนกัน <chuckles>
ต้องต้องต้องลองลองเดินตลาดสักวัน
ครับผม ครับผม อยากลองเดิน test ดูเหมือนกันว่าจะมีคนรู้จักไหมอ่ะใช่ครับ
เออ เออเป็นไงฮะกับการทำงานในวงการมาจนถึงจุดนี้รู้สึกว่าถึงจุดที่เราเริ่มประสบเริ่มมีเริ่มแบบว่าเออเริ่มมั่นใจหรือยังกับกับจุดที่เรายืนอยู่
ครับ เริ่ม เอ่อจริงๆอันเนี้ยทำงานมาห้าห้าปีห้าปีนิดๆละก็รู้สึกว่าก็เหมือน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 ตัวเองมีชื่อเสียงขึ้นอะไรเงี้ยพอกับผลงานเรื่องเนี่ยครับก็รู้สึกดีใจครับดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบให้การ support เราจริงๆครับ
อืมทีนี้พอว่าทุกคนหันมาชื่นชอบเราก็เราต้องโฟเรื่องงานเราต้องจริงจังมากเพิ่มขึ้นไปอีกไหมจากที่จริงจังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ต้องต้อง ต้องจริงจังครับต้องจริงจังเพราะเราเราไม่อยากให้
<chuckles>
เราเราไม่อยาก
ให้เขาข้ามไป
เราไม่อยากให้แบบแฟนคลับเสียใจใช่ใช่ครับ
อ่า ผลงานต่อไปที่เราจะได้ที่เรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วสกูลฟ
ครับ
a รี
ก็เรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วอยากให้ทุกคนไปดูครับเพราะว่าอีกสองตอนเองครับอีกสองตอนเองแล้วกว่าผลงานใหม่ผมจะออกกลัวทุกคนลืมอะครับใช่กลัวทุกคนมามาอยู่ด้วยแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแล้วอะแล้วเออใช่
อืม อ่า ไม่ไม่ไปเมืองช่วงนี้งานอีเวนต์น่าจะมารัวๆหลังจากนี้
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดี๋ยวผมอาจจะมีงานอีเวนต์รัวๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับถ้าใครว่างๆก็มาหากันใช่ครับเออแต่รอลูกค้า
อ่า
firm ก่อนครับไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่า firm ไหมใช่
จริงจังมาก
แต่ว่ารอรอ
เออ เป็นไงบ้างถ้าเกิดว่าเออเราจะต้องออกมางานแล้วเออเยอะๆเตรียมเตรียมตัวเตรียมกายยังไงด้วยว่าอ่ะการทำงานด้วยละครก็ต้องถ่ายซีรีส์ก็ต้องถ่าย
เตรียมตัวเหรอครับผมผม
อีเวนต์ด้วย
พยายามหล่อหล่อให้ได้ที่สุดอะพยายามหล่อให้ตรงปกที่สุดอะครับเออผม
เออ
กลัวกลัวออกมาแล้วโทรมแล้วแบบโอ้โหคนมาหาเราแล้วผิดหวังอะไรเงี้ยก็พยายามดูแลตัวเองพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีที่สุด
เออ ทุกวันนี้คือหล่อมากเลยนะนานิ
จริงเหรอครับ
เออจริง เออว่าต้องเออ
ก็ดีใจครับดีใจขอบคุณมากครับ
อ่ะเอาต่อไปเลยแบบผลงาน
ใครแซวเหรอหล่อไม่ตรงปก
เออ
น่าจะคิดเองครับกลัว
เออ
มองในกระจกแล้วดูว่าวันนี้มันดูโทรมจังเลยอะไร
แต่ว่าเรารู้สึกไหมว่าเราแบบว่าหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับมีบ้างก็อาจจะมองตัวเองในกระจกแล้วแบบเออเหมือนเหมือนว่าวันนี้หล่อผิดปกตินะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชอบแกล้งอ่ะ
ก็แสดงว่าวันนี้คือหล่อพร้อมที่จะแบบว่าออกทุกงานแล้วแน่นอน
ต้องพร้อมครับเพราะว่าไม่งั้นไม่มีไม่มีงานแน่นอนครับก็ต้องต้อง
ไปไปเช็คลิสต์ไปเช็คลิขสิทธิ์
ต้องหล่อใช่
อ่ะโอเคงั้นได้นานิฝากผลงานกันครับ
ครับก็ฝากซีรีส์ในปัจจุบันนะครับก็ High School Frenemy นะครับมิตรภาพคาบศัตรูนะครับก็
ใกล้จะจบแล้ว
ใกล้จะจบแล้วนะครับ week ตอนนี้ก็ on มาถึงตอน อี พี ที่สิบสี่แล้วนะครับก็ความเข้มข้นแบบใกล้ใกล้จะถึงจุดสุดท้ายแล้วก็อีกอีกสองตอนนะครับใน week หน้าก็ถ้าใครว่างก็ขอขอเชิญชวนให้ไปดูพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟนะครับแล้วก็เรื่องอ่าวูเอ้ยอูนะครับกับสกายนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.